หน้ากากโนราตัดพ้ออยากให้ทุกคนรักคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากด้วย จากกระแสข่าวดราม่าของเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือที่รู้จักกันในนามเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จนหลายคนต่างเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถล่มซ้ำเธออยู่เรื่อยๆ ลามไปถึงบางครั้งก็มีกระแสข่าวดราม่าน้องสาวสุดที่รัก ลิลลี่ นารีนาถ เชื้อแหลม แต่ทั้งคู่ก็จับมือก้าวข้ามอุปสรรคไปด้วยกัน ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้ออกไปร่วมรายการ The Mask ลูกไทยทางช่อง Workpoint 23 ในหน้ากากโนรา ที่ส่งต่อความเป็นโนราที่ไม่ทำให้ทุกคนลืม ผ่านเสียงเพลงและบทเพลงจากหน้ากากโนรา ทั้งร้องทั้งเต้น และร่ายรำได้อย่างงดงาม หลังจากที่พวกเธอออกรายการก็ได้โพสต์ความในใจที่อยู่ภายใต้หน้ากากโนรา ทางด้านเจนนี่เผยว่า เวทีนี้เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกหนู เราสองคนจะจดจำตลอดไป ว่าครั้งหนึ่งเราสองคนเคยได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ นี่คงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะทำให้พวกหนูสองคนจำได้ไม่มีวันลืม ยิ่งใหญ่และภูมิใจจริงๆค่ะ และในทางด้านลิลลี่ได้เผยว่า ขอบคุณรายการ The Mask ที่ทำให้หนูได้ถ่ายทอดเสียงเพลง ถ่ายทอดความเป็นโนรา ถ่ายทอดความเป็นใต้ หนูไม่เคยท่องกลอนโนรา ไม่เคยรำโนรา ไม่เคยทำเลย แต่ตอนนี้หนูได้ทำมันแล้ว รักหน้ากากโนราแล้ว หนูก็อยากให้ทุกคนรักคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากด้วย อยากให้ทุกคนรักเจนนี่ลิลลี่ด้วย หนูไม่รู้เหมือนกันว่าถอดหน้ากากออกมาแล้ว ทุกคนยังรักหน้ากากโนราอยู่อีกไหม หนูจะจำไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต หนูได้ทำสิ่งที่มหัศจรรย์ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการร้องเพลงภายใต้หน้ากากโนราให้ทุกคนฟัง